งานโครงการนะครับ ก็จาก วีทัศน์และจากรายงานของท่านที่นะครับดำเนินการทดลองปล่อยทั้งสิ้น สิบสี่ ตัว มาเมื่อ ห่วงที่ผ่านมาดงใหญ่เราได้รับความกรุณาให้มาทดลองปล่อยนกกระสาที่นี่นะครับ ถึงแม้จะมีการประสบความสำเร็จเป็นอย่างสัตว์หายากอื่นๆที่ที่มีความสำคัญของเรานะครับ ก็ของ มรดกโลกนะครับผืนป่าเขาใหญ่ดงพญาเย็น
สองนะคะนายสมส่วนรักสัตว์ค่ะ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดง
ถอยหลังไปด้วยกันค่ะพี่เหมียว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ที่มาที่ไปก็ก็นำเรียนอยู่แล้วว่า อ่ามันเป็นเป็นภารกิจหลัก นะครับเมื่อเราเพาะขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมาก นะครับเราก็ไปสำรวจหาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมก็คือ อ่ามีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตตามธรรมชาติ ซึ่งคณะนักวิจัยเองก็ได้มาดูพื้นที่ตรง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า นะครับดงใหญ่ตรงนี้ นะครับก็มีความเหมาะสมก็ได้เริ่มโครงการ นะครับโดย ดำเนินการปล่อยในช่วงที่ เป็น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบของเรา นะครับเริ่มต้นโครงการก็สิบสี่ตัว นะครับสิบสี่ตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็จากการสำรวจติดตามเนี่ย ก็พบว่าเหลือเพียงสิบสามตัว นะครับอีกตัวหนึ่งก็อาจจะ สูญหายนะครับแล้วก็เรายังมีโครงการที่จะนำมาปล่อยเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์นกกระสาคอขาว นะครับก็ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะฝากพี่น้องประชาชน นะครับหน่วยงานราชการ นะครับนักเรียนนักศึกษาก็ ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับช่วยกันดูแล รักษาเพราะว่านกกระสาคอขาวก็ถือว่าเป็น ทรัพยากรธรรมชาติอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่จะต้องอยู่คู่ประเทศไทยเรา นะครับก็ฝากช่วยกัน ดูแลรักษาด้วยนะครับ ครับก็จากการรายงานนะแล้วก็มี รูปถ่ายจากคณะวิจัยนักติดตามเนี่ยเขาสามารถทำรัง นะครับทำรังได้เองในธรรมชาติแล้วก็มีการ ผสมพันธุ์นะครับซึ่ง ตามหลักแล้วเนี่ยผมคิดว่า เขาน่าจะสามารถขยายพันธุ์เองได้ในธรรมชาติ นะครับตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับชาว โนนดินแดงตรงนี้นะครับที่จะได้มี ทรัพยากรธรรมชาติที่ มีคุณค่าเพิ่มขึ้นนะครับจาก เดิมที่ในธรรมชาติเองไม่ไม่พบเลย นะครับ
ให้ให้ประชาชนเนี่ยสังเกตลักษณะของนกกระสาคอขาวยังไงครับว่าเป็นนกที่การปล่อย
ก็ ครับสำหรับส่วนหนึ่งเองเนี่ยตอนนี้เรากำลังสร้างการรับรู้ให้กับ น้องๆนักศึกษานักเรียน นะครับว่านกเขามีลักษณะยังไงอย่างด้านหลังของผมเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะเป็นนกที่สูง โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน นะครับโดยมีส่วนหัวสีดำนะครับช่วงช่วงคอสีขาว ช่วงช่วงตัวสีดำๆแล้วขาเป็นสีชมพู นะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนกชนิดไหนหรือสัตว์ชนิดไหนก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าอย่าไปล่านะครับอย่ามาเอามากินเป็นอาหารนะอาหารในเมืองไทย อุดมสมบูรณ์เยอะแยะเลย นะครับช่วยกันอนุรักษ์ให้ลูกหลานของเราได้ ได้เห็นไปไปให้นานที่สุด นะครับก็ฝากฝากด้วยครับ